สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผม มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดอีกแล้วครับ อาหารสิงโตครับพี่น้อง ก้อยเนื้องัวสดๆเลยนะครับ สดๆจากเขียงเลยนะครับพี่น้อง ผักมาจัดเต็มคักขนาดนะครับผม มีผักไซ อันนี้เป็นผักไซป่านะครับผม อันนี้คือผักไซบ้านเนี่ย ลักษณะมันสิต่างกันเด้พี่น้องนะครับ ใบมัน เห็นบ่ ใบจะต่างกันนะครับพี่น้อง แซ่บคือกัน แล้วก็ยอดตูมครับ แล้วก็มีโหระพา มีบักแตงนะครับ นี่กระเทียมโทนครับพี่น้อง สนใจสั่งได้นะครับเด้อ กรอบแซ่บไม่หวานไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะครับ รีวิวจากพี่น้องหลายๆคนแล้วนะครับ มา แจ่วขี้เพี้ยพร้อมขมๆนะครับ มื้อนี้จัดเต็มแฮง หลายคักนะครับพี่น้อง มา บรรยากาศดีๆครับ มื้อนี้บ่แดดปานใดนะครับ บรรยากาศดีแต่เช้า มื้อนี้เฮ็ดเป็นก้อยแบบว่าเป็นตอนนะครับ เป็นตอนใหญ่ๆ จ้ำลงไป แจ่วดีงัวเฮา แจ่วขี้เพี้ยซะเนาะ ผักไซบ้าน ขมตายบ่เรื่องกันครับ ความแตกต่างของใบมันล่ะ บ้านกับป่า เห็นบ่ครับ ใบมันสิแตกต่างกัน เอาพี่น้องเบิ่ง ยอดตูมเล้าเป็ด ปลูกต้นเดียวกินได้เบิดปี สะเดาก็มีเด้อครับ หังว่ามีผักขมๆหลายแล้ว เครื่องในบ่หลายปานใดรอบนี้ แซ่บคักพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินเด้อนะครับ พี่น้องห่าลางคนก็ว่าขนาดบ่กินแต่ว่าเบิ่งผมกินยังเป็นตาแซ่บว่าซั่นว่า <laughs> ความขมนี่สูสีกันครับ กินลงไปคำใดก็แซ่บ ลมมาแล้ว เย็นพี่น้อง ขนาดยามมื้อเช้าเด้นี่ กินง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันดอง บักม่วง บักม่วงหล่น ผักหลายๆ ลืมเอาฮอดบักถั่ว กำลังงาม ผักอิหยังก็ได้พี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าฝนกำลังตกหั้นนะ อิหยังก็เลยงาม อยากได้ 30 กีบอยู่ แต่ว่ามันบ่มีปานใดครับ บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง ก็มันสิบ่บกก็จะผมกินทางหลัง อย่าใกล้กล้องเด้อข้าวเหนียว มันสิตำกล้องล้ม เหนียวเหนียว มาออกกล้องมาเร็ว เอิ้นได้เด้พี่น้อง แน่ บ่ไปดอก บ่ไปดอก บ่เห่าเพิ่นดอก บ่เห่าเพิ่นดอก
กินไปเลยมาจาก น่าโคราชก็เฮา บ่ กินโลด สิหากินเอาดอก มีหยังกูก็กินได้ดอก
ตาแล้ว 9 โมง 10 โมงครับ ข้าวเช้าลาว พี่น้องหลายๆ คนว่าตาคือบ่มากินนำจั่งซี้นะ คือเฮากินคนละเวลาครับ ผู้เฒ่าเนาะ หลายๆ คนผู้ใดบ้านมีผู้เฒ่าก็สิรู้ล่ะครับว่า ผู้เฒ่าบ่ค่อยอยากข้าวแต่เช้าดอก เทิงกินกาแฟ กาแฟกับอัน เค้ก เค้กกล้วยไหมครับ ซื้อมาไว้ให้ เทื่อละสามสี่ถุง เบิดแล้วก็ซื้อใหม่ โอ้ แซ่บพี่น้อง สมกับอยากอยู่ ส่วนตัวรู้สึกว่าผักไทบ้านขมกว่าผักไทป่านะครับ แบบว่าสิออกรสชาติแบบขมไปเลย ผักไทป่านี่ผมรู้สึกว่ามันยังมีรสชาติความหวาน ขมๆ หวานๆ นะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยาล่ะพี่น้อง ขมคัก ว่ามันขมคักกว่าหมากมัน มันบ่เป็นบ่สามปีนี่ หมาก
บ่ทันเป็นแล้ว บ่ทันได้งาม จ่งไว้มันงาม ก็สิเป็นอยู่แหละ แต่ว่ามันสิบ่เป็นแนวนี้ มันเป็นหมากไว้ เดี๋ยวต้องเอา
แฮ่งฝนตกคราวเดียว เพราะว่าในมันสุก มันก็หล่นแม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง ในมันสุกมันก็หล่น เราเอาไปหว่านไว้ ทางใดก็เกิดแหม เกิดเบิด
มันจะเกิดอยู่ข้างหัวกำแพง ต้นสะตอ ผักก็งามเลยข้างบน มันเป็นว่า
ผักขานอนหนีบมาไว้ละหมู่บ้าน อย่ามันแก่ก่อน โอ้ สุดยอดพี่น้อง ผักก็หลาย แซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การสนับสนุนสินค้านะครับ บ่ว่าผมสิขายอิหยังเนาะ โดยเฉพาะกระเทียมโทน เพิ่งเปิดโต แต่ว่าขายดีมากๆ นะครับ คือจั่งที่บอกล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็รู้เนาะว่าสรรพคุณมันหลายนะครับ แล้วมันก็กินง่าย ถ้าเฮาดอง ถ้าเฮากินสดๆ น่ะ คือผมกินกับลาบเนื้อ ก้อยเนื้อนี่ล่ะมั้ง ตอนอยู่บ้านพักนะครับ สูงสุดได้ 3 เม็ด เผ็ดน้ำตาแตกเลยนะครับพี่น้อง อันนี้มันกินง่ายกว่ากันนะครับ ก็สนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับพี่น้องเนาะ บ่เสียหาย บ่สั่ง บ่เป็นหยัง ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ มีโปรโมชั่นพร้อมนะครับ ผมก็สิส่งโปรให้เบิ่ง รับรองว่าราคาถูกกว่าเก่าหลายนะครับ 20-30 บาทกันเลยนะครับพี่น้อง เอ้า ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ